สวัสดีครับผม วันนี้ผมพามารีวิวนะครับ ตู้เชื่อม welpro นะครับ อันนี้เป็นตู้เชื่อมหรูนะครับ คือ super inverter นะครับซูเปอร์ตู้ตู้เชื่อมเลยนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ welpro นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แบบอย่างดีนะครับ หกสิบสาม แอมป์นะครับ อันนี้ไฟ หกสิบสาม เรื่องการเชื่อมนะครับ ตู้เชื่อมรุ่นนี้อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ไม่ต้องสืบนะครับ แพงเป็นอันดับหนึ่งเช่นกันครับ อันนี้ อันนี้สำหรับใครที่เงินเหลือนะครับ ก็ซื้อรุ่นนี้ใช้ได้นะครับ welpro นะ ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังครับ อันนี้มีปัญหาอยู่เรื่องเดียวนะครับ มันค่อนข้างจะหนักนะครับ เคลื่อนย้ายลำบากนิดหน่อย อันนี้ผมจะมาเปิดให้ฟังเสียงดูนะครับอันนี้มาดูกำลังไฟนะครับ ตัวด้านหลังอันนี้ อันนี้มีพัดลมขนาดใหญ่นะครับ บริษัทสินสนวนแอนซันนะครับ การรับประกันมีอะไหล่ซ่อมนะครับ อันนี้ เปิดตรงนี้นะครับอันนี้ก็ขนาดแอมนะครับ อันนี้ก็ arc front นะครับ พี่แจ็ค ไอไอ arc front มันใช้ยังไงนะ อ๋อ ช่างเชื่อมก็ไม่รู้นะครับว่า arc front ใช้ยังไง อ่ะ อันนี้ก็อาจจะทำให้มันเชื่อมนิ่มนวลขึ้นนะครับ
เออประมาณนั้นเลย
ส่วนตรงนี้ก็ขนาดแอมนะครับ ปกติผมจะใช้แค่ปุ่มเดียวนะครับ สองปุ่มมันมันตั้งมั่วๆนะครับ อันนี้สำหรับช่างเชื่อมแบบมืออาชีพจริงๆนะครับ เขาจะถนัดใช้กันนะครับ อันนี้ก็ตั้งแบบกลางๆก็ได้ครับ อันนี้ อันนี้ตู้เชื่อมรุ่นนี้ปกติก็ตั้งที่ไม่เกินร้อยแอมป์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมมีอะไรมาเชื่อมให้ดูไหมเนาะเนี่ย อันนี้ฟังเสียงกันก่อนนะครับ เสียงมันค่อนข้างจะแน่นนะครับ เสียงแน่นมากเลย ไหนๆก็ไหนๆนะครับ ผมตอนแรกว่าจะเปิดให้ฟังแค่เสียงนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง ให้ดูนิดหน่อยนะครับ ดูประกายไฟนิดเดียวนะครับ สีดำก็คือขั้วลบนะครับ แต่อันนี้มัน เอาตามสีนะครับ สีดำอันนี้ใส่มาขั้วบวก ผมก็ขั้วบวกนะ จะบวกจะลบมันก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ตู้เชื่อม เบอร์หนึ่งเรื่องตู้เชื่อมนี้ผมยกให้ welpro เลยนะครับ แต่แค่ ร้อยหกสิบถึง สองร้อยแอมป์ก็น่าจะพอเพียงพอแล้วนะครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบค่อนข้างจะหนักนะครับ แต่ welpro สองร้อยแอมป์มัน มันใหญ่นะครับ ก็ ถ้าเล่น welpro ก็เริ่มต้นที่ร้อยหกสิบแอมป์นะครับ อันนี้ผมจะมาให้ดูประกายไฟนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะมาเชื่อมรถซาเล้งให้ดูนิดหน่อยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ อันนี้ฝาท้ายนะครับ ผมจะเชื่อมล็อกฝาท้ายให้เปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ ปกติผมต้องมีแว่นนะครับ โอ้ อะไรอย่างเงี้ยนี่ ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วนะครับ เนื่องจากไม่ได้ใส่แว่นนะครับ อันนี้โอเคแล้วนะครับ มัน มันเริ่มร้อนแล้วก็สามารถเชื่อมได้แล้วนะครับ เชื่อมได้นิ่มนวลมากเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เชื่อมมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็เลยเริ่มต้นอาจจะติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะครับ พอเชื่อมได้ติดแล้วก็จะไหลลื่นนะครับ อันนี้ผมจะมาเร่งให้ดูสูงสุดนะครับ ได้สองร้อยห้าสิบสามนะครับ อันนี้อาร์คฟอนต์ช่วยให้ลวดไม่ติดนะครับ อันนี้ ก็ลองปรับเล่นๆดูนะครับ อันนี้สำหรับช่างเชื่อมมืออาชีพนะครับ ถ้า ซื้อมาแค่เชื่อมโต๊ะเก้าอี้ก็ไม่น่าซื้อ ถึงขนาดนี้นะครับ อันนี้ ราคาน่าจะหลักหมื่นนะครับ เครื่องนี้ สวยหรูดูดีนะครับ อันนี้ใช้แล้วดูเป็นมืออาชีพมากเลยนะครับ อันนี้ขอจบการรีวิวตู้เชื่อม welpro Super Inverter สองร้อยห้าสิบ แอมป์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆเลยนะครับ